สวัสดีค่ะทุกคน เราจะมาต่อกันในเรื่องของงานจิตรกรรมนะคะสำหรับศิลปะภาคกลางนะคะ มีงานจิตรกรรมอะไรบ้างมาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ งานจิตรกรรมนะคะสำหรับภาคกลางนี้เป็นศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม และเป็นศูนย์กลางในการติดต่อการค้าขายกับชาวต่างประเทศ ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นผลงานทางด้านศิลปะของภาคกลาง จึงมีผลงานที่หลากหลาย ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากชาติต่างๆ เช่น เครื่องปั้นดินเผาได้รับอิทธิพลมาจากชาวมอญ งานเขียนรูปด้วยพู่กันซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากจีน สำหรับงานจิตรกรรมฝาผนัง คือภาพเขียนบนฝาผนังบริเวณอุโบสถ วิหาร หรืออาคารอื่นๆ ซึ่งเป็นศิลปะอันประณีตวิจิตรทำให้อาคารสถานที่นั้นสวยงาม อันเป็นเครื่องน้อมนำให้เกิดความคิดที่ดี จิตใจอันงดงาม สงบเยือกเย็น การสร้างจิตรกรรมฝาผนังในอดีตผู้สร้างจะถ่ายทอดความรู้ ความคิด และปรัชญา อันเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรม ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะของชีวิต จิตใจ ความอ่อนโยนและละมุนละไม อันเป็นลักษณะประจำชาติที่ตกทอดสืบกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จิตรกรรมสมัยอยุธยา คือจิตรกรรมไทยประเพณี ที่มีอายุเริ่มตั้งแต่การสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานีเมื่อพ.ศ. 1893 จนถึงพ.ศ. 2310 ลักษณะงานจะมีรูปแบบองค์ประกอบ เทคนิค และวัฒนธรรมตามแบบจิตรกรรมไทยประเพณีภาคกลาง ได้รับอิทธิพลจากอินเดีย จีน เขมร และอิทธิพลของไทยยุคก่อนกรุงศรีอยุธยา ในระยะแรกใช้สีในวรรณะเอกรงค์ ต่อมามีการติดต่อกับต่างประเทศทำให้มีสีต่างๆเพิ่มเข้ามา นิยมเขียนเรื่องอดีตพุทธ พุทธประวัติ ทศชาติชาดก เทพชุมนุม และลวดลายต่างๆ มีการปิดทองภาพสำคัญและทำลายดอกไม้ร่วงที่พื้นหลังภาพ สถานที่ที่ตั้งจิตรกรรมส่วนใหญ่จะเป็นอุโบสถ ปรางค์ วิหาร ศาลาการเปรียญ หอไตร กุฏิ ตู้พระธรรม สมุดข่อย และพระบฏค่ะ ตัวอย่างของภาพจิตรกรรมสมัยอยุธยานะคะ ซึ่งมีการแบ่งจิตรกรรมสมัยอยุธยาออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ คือจิตรกรรมที่ประดับในพระปรางค์ 2 จิตรกรรมที่ประดับบนผนังโบสถ์และวิหาร และ 3 เป็นจิตรกรรมที่ประดับผนังอาคารและโบสถ์ค่ะ กลุ่มที่ 1 เป็นจิตรกรรมฝาผนังพระปรางค์วัดมหาธาตุราชบุรีนะคะ ซึ่งจะเขียนด้วยสีแดง สีชมพู สีส้ม สีขาว สีเหลือง และสีดำค่ะ จากการวิเคราะห์โดยทางวิทยาศาสตร์และการศึกษาโครงสร้าง ของชั้นสีพบว่าสีแดงและสีส้มประกอบด้วยผงสีเหมือนกันแต่มีส่วนผสมต่างกันนะคะ ซึ่งรูปแบบของงานจิตรกรรมนี้นะคะ ช่วงแรกๆจะเป็นงานแบบเอกรงค์ช่วงหลังๆก็จะเริ่มมีการพัฒนาขึ้นนะคะ งานจิตรกรรมภายในกรุพระปรางค์วัดราชบูรณะ จากการศึกษามีจิตรกรรมฝาผนังปรากฏอยู่ทั่วทั้งอยู่ที่กรุชั้นบนและชั้นล่างของพระปรางค์ พระประธาน จิตรกรรมในกรุชั้นบนเป็นภาพศิลปะไทย และภาพศิลปะจีน ภาพศิลปะไทยจัดวางภาพเรียบง่ายเป็นระเบียบ เส้นที่ใช้มีลักษณะเคลื่อนไหว สีหลักในการสร้างภาพคือสีขาวของผนัง ในขณะที่ศิลปะจีนมีการจัดภาพไม่เป็นระเบียบแน่นอน เส้นมีลักษณะมั่นคงไม่เคลื่อนไหวรุนแรง ใช้สีขาวของผนังเป็นสีหลักในการสร้างภาพ ส่วนจิตรกรรมในกรุชั้นล่างเป็นภาพอดีตพุทธ พุทธประวัติ พระมหาสาวก และนิบาตชาดก การจัดภาพใช้รูปทรงเรขาคณิตเป็นโครงสร้างหลัก นิยมใช้สีแดง สร้างรูปทรงต่างๆ และใช้สีดำเน้นส่วนที่ต้องการ และใช้ลวดลายเสริมช่องว่าง เชื่อมประสานรูปทรงเข้าด้วยกัน งานจิตรกรรมที่วัดใหญ่สุวรรณาราม จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นสถานที่ที่เก่าแก่ของจังหวัดเพชรบุรีนะคะ พระอุโบสถมีพระระเบียงล้อมรอบ ลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมทรงไทยสมัยอยุธยาก่ออิฐถือปูน มีหน้าบันประดับกระจกสีประกอบลวดลายปูนปั้นสวยงามมาก ผนังด้านในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเป็นภาพเทพชุมนุม5ชั้น ที่มีความงดงามและทรงคุณค่าทางศิลปะ มีลักษณะเด่นเป็นพิเศษได้แก่ พระพรหม ยักษ์ ครุฑ ฤาษี และเทวดาไม่ซ้ำแบบกัน คั่นกลางองค์เทพด้วยลายดอกไม้ มีความสวยงามมากนะคะ กลุ่มที่ 3 เป็นจิตรกรรมที่ประดับบนผนังอาคารและโบสถ์ จิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถวัดเกาะแก้วสุทธาราม จังหวัดเพชรบุรีนะคะตัวอย่างนะคะที่วัดเกาะแก้วสุทธาราม จังหวัดเพชรบุรีนี้นะคะ มีลักษณะงานเขียนหรืองานจิตรกรรม อยู่ในพระอุโบสถวัดเกาะแก้วสุทธาราม ซึ่งเขียนภาพพุทธประวัติเรื่องอัฏฐมหาสถานและสัตตมหาสถาน การวางภาพจะวางโดยยาวตลอดผนัง ใช้พื้นสีอ่อนลักษณะเด่นของจิตรกรรมคือ ใช้เจดีย์เหลี่ยมย่อมุมเป็นตัวคั่นเรื่องราวระหว่างองค์เจดีย์ ตอนล่างมีภาพพุทธประวัติอยู่ใต้ฉัตรสูง พื้นที่ระหว่างยอดเจดีย์และยอดฉัตรมีภาพวิทยาธรขนาดใหญ่แทรกอยู่อย่างเหมาะเจาะ นับเป็นการวางองค์ประกอบภาพที่แตกต่างจากที่อื่น จิตรกรรมฝาผนังวัดชมพูเวกจังหวัดนนทบุรี จิตรกรรมฝาผนังที่เลื่องชื่อเป็นฝีมือของช่างนนทบุรี มัยอยุธยาตอนกลาง โดยใช้เทคนิคเขียนด้วยสีฝุ่นผสมกาวแบบเทมเพอรา เขียนตามคติอยุธยาตอนกลาง คือผนังด้านบนเหนือขอบหน้าต่างด้านบน เขียนรูปอดีตพุทธเจ้า ประดับบนบัลลังก์เรือนแก้วมีซุ้มโพเบื้องหลัง มีผ้าทิพย์ห้อยลง ระหว่างอดีตพุทธเจ้ามีสาวกนั่งถวายสักการะทั้งเบื้องขวา เบื้องซ้าย ผนังหุ้มกลอง หน้าพระประธานเหนือประตูเป็นภาพพุทธประวัติตอนมารผจญ ใต้รูปพระพุทธเจ้าเขียนภาพรูปแม่พระธรณีบีบมวยผมในซุ้มเรือนแก้วซึ่งงามวิจิตรด้วยความคดเคี้ยวของเส้นแสดงให้เห็นถึงลักษณะของศิลปะชั้นสูง บรมครูนะคะ ว่ากันว่าแบบภาพที่ให้ความรู้สึกเหนือธรรมชาติประดุจภาพทิพย์ที่เบาเสมือนลอยอยู่ในอากาศ ซึ่งศิลปินที่เป็นจิตรกรของกรมศิลปากรได้ยกย่องและรับรองว่าเป็นแบบอย่างภาพเขียนแม่พระธรณีที่งดงามที่สุดในโลกเลยทีเดียว พระอุโบสถและจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถของวัดช่องนนทรี สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นพร้อมกันในสมัยพระนารายณ์ ราวพ.ศ. 2200 จัดอยู่ในสมัยอยุธยาตอนกลาง เรื่องราวที่เขียนจะเป็นภาพเล่าเรื่องทศชาติชาดก พระอดีตพุทธ พระพุทธประวัติแบบศิลปะอยู่ในกลุ่มจิตรกรรมฝาผนังช่างสกุลเมืองธนบุรีและนนทบุรี เนื่องจากการศึกษาเปรียบเทียบจิตรกรรมฝาผนังแล้วนะคะ ช่างเพชรบุรีและอยุธยาแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างและความสัมพันธ์ของแต่ละกลุ่มศิลปะ ซึ่งมีวิวัฒนาการสืบต่อมา มีการส่งแบบให้กันและกัน แต่ยังคงมีเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละสกุลช่างอย่างชัดเจน เรื่องราวจะเป็นเรื่องทศชาติชาดก อดีตพุทธและพุทธประวัติ การวางภาพจะคั่นเรื่องราวด้วยลายร้อยรักเป็นเส้นตั้ง และคั่นเรื่องย่อด้วยเส้นสีเทา โครงสี ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดง ผนังลงพื้นด้วยสีฝุ่น ซึ่งเป็นสีขาว แล้วระบายสีอ่อนทับลงไป นิยมปิดทองตัวกษัตริย์ ราชรถและปราสาท การเขียนภาพมีลักษณะเหนือจริงเน้นความสวยงามมากกว่าความสมจริง โดยเขียนต้นไม้บิดเบี้ยวและภูเขาตัดเส้นแบบจีน แต่จะมีบางภาพเขียนแบบทัศนียวิทยา แสดงถึงอิทธิพลการเขียนภาพแบบตะวันตก งานจักสาน ส่วนใหญ่ภาคกลางจะประกอบอาชีพการเกษตรบริเวณราบลุ่มแม่น้ำ และยังมีไม้ไผ่เอื้ออำนวยให้ใช้ในเครื่องจักสาน ภาคกลางจึงเป็นแหล่งผลิตเครื่องมือเครื่องใช้แหล่งใหญ่ที่สุดที่เอื้ออำนวยให้การ ให้ทำงานจักสานนะคะ ซึ่งมีรูปแบบลักษณะมากมาย จับแบ่งตามประโยชน์การใช้สอย เครื่องจักสานไม้ไผ่ที่ใช้เป็นภาชนะ ได้แก่กระบุง กระจาด กระทาย กระบา นะคะ อุปกรณ์เหล่านี้เป็นภาชนะใช้สอย เครื่องจักสานที่ใช้เป็นเครื่องตวงได้แก่กระชุ สัตว์ กระบุง เครื่องจักสานไม้ไผ่ที่ใช้ในครัวเรือนได้แก่ พัด กระชอน ตะแกรง ฝาชี กระด้ง หวด เครื่องจักสานไม้ไผ่ที่ใช้เป็นเครื่องประกอบอาคารบ้านเรือนได้แก่ฝาบ้าน พื้นบ้าน หลังคา เครื่องจักสานไม้ไผ่ที่ใช้เป็นเครื่องจักสัตว์ ดักสัตว์ ขังสัตว์ ได้แก่ชนาง ลอบ สุ่มไซ เครื่องจักสานไม้ไผ่ที่ใช้เป็นเครื่องใช้ได้แก่ เสื่อลำแพน แผงรั้ว กรงนก สุ่มไก่ นอกนี้ยังมีสิ่งอื่นๆที่สามารถนำมาใช้จักสานได้ได้แก่หวาย ใบลาน ใบตาลนะคะ ซึ่งสามารถนำมาทำเป็นปลาตะเพียนสาน งอบ หมวก เครื่องเล่นเด็กต่างๆ นี่คือตัวอย่างของเครื่องจักสานของภาคกลางนะคะ ซึ่งมีใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นก็ยังใช้เป็นโซฟานะคะ หรือสานเป็นที่ใส่ของปลาตะเพียนนะคะ แล้วก็มีการสานเสื่อด้วยค่ะ สถาปัตยกรรมภาคกลางนะคะ เรามาดูลักษณะของเรือนไทยภาคกลางกันนะคะ เรือนไทยภาคกลางเป็นประเภทที่นิยมที่สุดมีลักษณะเป็นเรือนยกพื้น ใต้ถุนสูง สูงจากดินเสมอศีรษะคนยืน รูปทรงล้อมรอบหลังคาทรงสูง ชายคายื่นยาวเพื่อกันฝน และแสงแดดส่อง นิยมวางเรือนไปตามสภาพแวดล้อมทิศทางลมตามความเหมาะสม เป็นแบบฉบับของเรือนไทยดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันดี ในรูปแบบของเรือนฝาปะกน ถือเป็นเรือนไทยแท้ เรือนไทยฝาปะกน คือเรือนที่ฝาทำจากไม้สัก มีไม้ลูกตั้งและลูกนอน และมีแผ่นไม้บางเข้าลิ้นประกบกันแบบสนิท หน้าจั่วก็ทำด้วยวิธีเดียวกัน เราจะพบเรือนไทยภาคกลางในรูปแบบต่างๆ เช่นเรือนหมู่ เรือนเดี่ยว เรือนคหบดี และเรือนแพค่ะ ผลิตภัณฑ์หัตถกรรมที่ผลิตในภาคกลาง ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในภาคกลางนะคะ มีอยู่ด้วยกันหลากหลาย เช่นเครื่องจักสานด้วยไม้ไผ่และหวาย เพชรพลอยเจียระไน เครื่องประดับอัญมณี เครื่องประดับเทียม เครื่องใช้ในการเดินทาง ทำด้วยหนังเทียม อกไม้ประดิษฐ์ เครื่องปั้นดินเผา เครื่องทองลงหิน และเครื่องทองเหลือง ตุ๊กตาชนิดต่างๆ กรอบรูป กรอบกระจก เครื่องใช้ในบ้านทำด้วยไม้ งานหัตถกรรมที่ครูจะแนะนำนะคะ ได้แก่หัวโขนนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในหัตถกรรมช่างสิบหมู่ของไทยเรานะคะ หัวโขน ศิลปะไทยหนึ่งในช่างสิบหมู่ อาจารย์สาคร ยังเขียวสด หรือที่เราเรียกในนามของครูโจหลุย ศิลปินแห่งชาติ ได้เคยลงหลักปักฐานตั้งคณะหุ่นละครเล็ก ณ ที่แห่งนี้ได้ส่งต่อในเรื่องของการเล่นโขน การทำหัวโขนให้กับลูกหลาน ซึ่งครูประทีปก็เป็นหนึ่งในศิษย์รุ่นแรกที่ได้รับความรู้เหล่านั้น และนำมาเลี้ยงปากท้องจนปัจจุบันนี้นะคะ ท่านคือศิษย์รุ่นแรกและเป็นรุ่นสุดท้ายที่ทำหัวโขนอยู่ในชุมชนบางซื่อกรุงเทพ ช่างสิบหมู่คืออะไร เป็นการรวมตัวของช่างสิบหมู่ ในสมัยรัชกาลที่ 5 กรุงรัตนโกสินทร์ เรียกว่ากรมช่างสิบหมู่ ได้แก่ 1. หมู่ช่างเขียน 2. หมู่ช่างแกะหรือช่างแกะสลัก 3. หมู่ช่างหุ่น 4. หมู่ช่างปั้น 5. หมู่ช่างปูน 6. หมู่ช่างรัก 7. หมู่ช่างบุ 8. หมู่ช่างกลึง 9. หมู่ช่างสลัก และ 10 หมู่ช่างหล่อ นอกจากนี้ยังมีการทำเครื่องดนตรี มีการเจียระไนเพชรพลอยและทำเครื่องประดับนะคะ ศิลปะการแสดงและดนตรีของภาคกลางนะคะ ภาคกลางถือเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของไทยนะคะ ซึ่งมีศิลปะการแสดงอยู่มากมายนะคะ มีทั้งสืบทอดกันมาและก็ดัดแปลงขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นเต้นกำรำเคียว เพลงเกี่ยวข้าว เพลงเรือ เพลงฉ่อย เพลงอีแซว ลิเก ลำตัด กลองยาว เถิดเทิง และบางอย่างก็กลายเป็นการแสดงนาฏศิลป์แบบฉบับที่มีอยู่ในไทย เช่นรำวง และเนื่องจากเป็นที่รวมของศิลปะนี้นะคะทำให้คนภาคกลางรับการแสดงของท้องถิ่นอื่นๆ เข้ามาไว้และปรุงแต่งเป็นเอกลักษณ์ของตนเองนะคะ มีการร่ายรำใช้มือ แขนและลำตัว เช่นโขน ละครชาตรี ละครนอก ละครใน ลิเก หุ่น หนังใหญ่ การแสดงที่เก่าแก่ของภาคกลางนะคะ ซึ่งจะแนะนำนี้เรียกว่าเต้นกำรำเคียวนะคะ ซึ่งจะเป็นการตอบโต้กันระหว่างผู้เล่นฝ่ายชายและฝ่ายหญิง มือขวาถือเคียว มือซ้ายถือกำรวงข้าว ทำท่าตามกระบวนการรำนะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 11 บทไปมา มีเดิน รำ ร่อน บิน ยัก ย่อง ย่าง แถ ถอง และเพลงในกระบวนนี้ผู้เล่นอาจจะด้นกลอนพลิกแพลงได้ รับกันสนุกสนานนะคะ บางครั้งในการแสดงอาจจะตัดบทร้องบางบทเพื่อความกระชับ ใช้วงปี่พาทย์บรรเลงเพลงนำ และตอนจบผู้แสดงแต่งกายพื้นบ้านภาคกลาง ชาวนาชาย นุ่งกางเกงขายาว เสื้อคอกลมผ่าอก แขนสั้นเหนือศอก สีน้ำเงินคราม ผ้าขาวม้าคาดเอว สวมหมวกปีก ส่วนชาวนาหญิง นุ่งผ้าพื้นดำโจงกระเบน เสื้อคอกลมผ่าอกแขนยาวสีน้ำเงิน รำกลองยาวหรือบางครั้งเรียกว่ารำเถิดเทิง ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นการแสดงของพม่า นิยมเล่นกันมาก่อนเมื่อครั้งพม่าทำสงครามกับไทยในสมัยกรุงธนบุรี ในเวลาพักรบพวกพม่าก็เล่นสนุกสนานด้วยกัน ซึ่งต่อมาไทยเราก็จำแล้วก็นำมาเล่นบ้าง มีเพลงดนตรีเพลงหนึ่งซึ่งดนตรีไทยนำมาใช้บรรเลง มีทำนองพม่า เรียกกันแต่เดิมว่าเพลงพม่ากลองยาว ต่อมาได้มีผู้ปรับเป็นเพลงระบำกำหนดให้มีผู้รำแต่งตัวใส่เสื้อนุ่งสรงตา ศีรษะโพกผ้าสีชมพู มือถือขวานออกมาร่ายรำเข้ากับจังหวะเพลงเหล่าที่กล่าวมาแล้ว จึงเรียกเพลงนี้อีกชื่อหนึ่งว่าเพลงพม่ารำขวาน ต่อมามีการแสดงเถิดเทิง ได้มีการพัฒนารูปแบบให้มีความสวยงามมากขึ้น โดยมีการแต่งกายแบบอย่างไทย กำหนดท่ารำให้เป็นมาตรฐานยิ่งขึ้น และมีกลองยาวเป็นอุปกรณ์ประกอบการแสดง รำสีนวล เป็นชื่อเพลงหน้าพาทย์ที่ใช้ประกอบการแสดงละคร ประกอบกิริยาของสตรีที่มีมารยาทกระชดกระช้อย ทำนองเพลงมีท่วงท่าที่มีความพริ้งเพลาในตัว ต่อมามีผู้ประดิษฐ์ทำนองร้องขึ้นประกอบการรำ ทำให้มีความหมายของเพลงเด่นชัด ปรากฏให้เห็นมีความงดงามเมื่อมีผู้ร่ายรำประกอบ แต่เดิมการรำเพลงสีนวลมีอยู่แต่ในเรื่องของละคร ภายหลังจึงแยกออกมาใช้เป็นระบำเบ็ดเตล็ด เพราะมีความงดงามไพเราะทั้งชั้นเชิงของทำนองเพลงและท่ารำ ความหมายของการรำสีนวลเป็นไปในการบันเทิงรื่นรมย์ของหญิงสาวแรกรุ่นที่มีจริตกิริยางดงาม ตามลักษณะของกุลสตรีไทย ภาพนี้คือลักษณะของพระพุทธรูปสมัยอยุธยา วัดมหาธาตุพระนครศรีอยุธยาค่ะ เครื่องเรือนลงรักปิดทองในสมัยอยุธยานะคะ งานแกะสลักราชรถในพระราชพิธีสำคัญ ซึ่งใช้ทั้งในพระราชพิธีสำคัญและก็การแสดงโขนในเรื่องของรามเกียรติ์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาค่อนข้างมาก แต่ขอให้นักเรียนตั้งใจแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ